ขอทำความเข้าใจนิดนึงครับที่ยังยังนั่นได้ คือณวันนี้นะครับหน้ากาก surgical mask เนี่ยท่านใช้หนึ่งคนหนึ่งผืนหนึ่งวัน ใช้ได้แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ ถ้าถ้าทุกคน
ขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านไพจิตร ศรีวรขานท่านประธานกรรมาธิการการปกครองพักผ่อนสักครู่นะครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับการสัมมนา ของคณะกรรมาธิการการปกครองสภา ท่านประธานและคณะผู้ติดตามนะครับตอนนี้ทยอยเข้า
ทุกท่านครับ ในนามของคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนและในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การสัมมนาในครั้งนี้จัดโดยคณะกรรมาธิการการปกครองประการหนึ่งในทางปฏิบัติคือการดำเนินงานของภาครัฐ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การจัดสัมมนาในวันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านณที่นี้ ซึ่งมา
ราษฎร อดีตรัฐมนตรี ของ ชาวพระนครศรีอยุธยา สวยงามแล้วก็ทราบว่าพี่น้องประชาชนก็มี มี รายได้ นะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็นตัวอย่างนะครับก็ ถือว่าเป็นสส ที่อาวุโสนะครับผมเนี่ย เป็นผู้แทนราษฎรตั้งแต่ปีสามหนึ่งและเป็นมาตลอดนะครับจนถึงขนาดนี้การที่เป็นความสุขของประชาชนให้ได้ครับเพราะนั้นอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องกันอยู่ ก็พยายามเจรจาขณะเดียวกันก็ต้องทำพี่น้องประชาชนนะครับเป็นหลัก วันนี้นี่ต้องถือว่า นะครับของระบอบประชาธิปไตยที่ควรที่จะเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้ทำหน้าที่แบบนี้นี่ อีสานก็เรียกว่าเงินไหลกองทองไหลมาก พวกท่านยังแน่นอนนะครับพบเลยเจ้าของ ขอถือโอกาสได้ กราบอำนวยพรให้การจัดการประชุม
รัฐนะครับในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนะครับจำนวนทั้งสิ้นสี่ท่านนะครับ ท่านแรกนะครับ
ซึ่งมองจากหัวข้อแล้วเนี่ยมันกว้างมากนะครับมันกว้างมากมันกว้างถึงขนาดนึกถึงอำนาจหน้าที่ของจังหวัดและอำเภอแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับ ส่วนหนึ่งที่เรา เข้าใจกันตลอดเวลาเนี่ยในข้อที่จริงแล้วเนี่ยมันจะประกอบด้วยปัจจัยใหญ่ๆไม่กี่อย่างนะครับอันแรกคือหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยเนี่ยต้องต้องมีหน้าที่ที่จะต้องบริการ ให้กับพี่น้องประชาชนตามหน้าที่ตามภารกิจของหน่วยงาน ภายใต้ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าในการดำเนินการในทุกอย่าง ในเขตพื้นที่ของเราเนี่ย บางเรื่องมันก็มีทั้งคนที่ พอใจ ในสิ่งที่ได้รับการบริการนั้นแต่ในขณะเดียวกันบางคนก็ไม่พอใจในสิ่งที่ ได้รับบริการนั้นที่มองว่าไม่ได้เท่าเท่าเท่าเทียมประสบการณ์การรับราชการมาค่อนข้างจะสามสิบกว่าปีนะครับการนั้นถึงรองผู้ว่าการจังหวัดเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดมาสาม สามสามจังหวัดแล้วนะครับเช่นไฟฟ้าไปไม่ถึงถนนไม่สะดวก ไฟไม่สว่าง ถึงหน้าแล้งปรากฏว่าในถนนนั้นเนี่ย แต่เดินหน้าฝนมาปลูกข้าวมาปลูกต้นกล้วยเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยเป็นหลุมไว้เลี้ยงปลาได้เลยที่ของรัฐ ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ โอ้ยเรื่องเรื่องร้องเรียนอันนี้เนี่ยหรือเรื่องของความช่วยเหลือตามตามที่ที่เป็นหน้าที่แล้วก็ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเขาเรื่องที่สอง เรื่องที่สามที่เห็นบ่อยๆก็คือเรื่องของกรรมสิทธิ์ชลบุรีบ้านผมนี่ยังไม่มีเท่าไหร่ อุบลเนี่ย จะเยอะอีสานนี่จะเยอะมากไม่ใช่อีสานอย่างเดียวเราเหนือด้วยกลางตอนบนด้วย ที่ไหนที่มีพื้นที่ป่าพื้นที่สปก.